ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
ครับ
ทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official สวัสดีพี่น้องนะครับมีหลักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและเคารพสู้ผู้สุขคนครับ
ครับสวัสดีครับผม อ.ซอเกษตรเพชรลำเพลิน คนเก่าคนเดิม
ผมผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ
ครับ บ่มีปูนปน
<laughs> เอ้าเป็นหยังก็ว่าบ่มีผู้อื่นปนอาจารย์
เอาแต่ซอเกษตรเบิดโตแล้วเนาะ
ซอเกษตรเบิดโต
มา ถามไทยกันจักหน้อยมาเว้า เว้าหัวม่วนกันจักหน้อยครับพี่น้อง
พอดีมื้อนี้ครับอ่า พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ในคลิปนี้
ครับ
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราว ผลงานการแสดง ทางด้านหน้าเวที
ครับพี่น้อง
ทางด้านโชว์ทางด้านเสียงร้องเสียงล่ำทางด้านเพลง
ครับ
ที่ อ.ซอเกษตรเพชรลำเพลินนะครับเพิ่นก็ได้ประพันธ์
ครับ ครับผม
ในฤดูกาลนี้ครับของทีมงานเพชรลำเพลินครับ
ครับก็คือ อ่าได้ สัญญาณจากอาจารย์ใหญ่นะทางกรุงเทพนะครับอาจารย์สวัสดิ์สารคามเพิ่นไล่มานะครับว่า มื้ออื่นนี่ นะครับ สิบแปดกันยายนนี่ อ่าได้คิวของของอัดนะครับบันทึกเสียง เพลงโชว์ใหญ่ ของผู้นำทีมงานพรภิรดี
โอ้
อ่าชื่อเพลงว่า
ได้
ราชินี เดินดิน
ได้เวลาแล้ว
ในเวลาอัดแล้วครับ
โอ
ก็
้
อาจารย์ใหญ่เพิ่นไล่มานะครับ
เมื่อถึงเวลาจะนี่ <laughs> เมื่อถึงเวลา
เมื่อถึงเวลา
ป๊าด
เราก็มา
ขนาดว่าเฮาจองคิวมาตั้งแต่
ว่าเป็นเป็นเดือนแล้วบ่เป็นเดือนแล้วครับพี่น้อง
เป็นเดือน เป็นเดือนสองเดือน
เป็นเดือนแล้ว
เพราะว่าก่อนๆก็ สามผลงานเพลงเนาะ
อ่า
สามผลงาน ซิงเกิล
ตามผลงานซิงเกิลอัดอัดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปล่อยไปอ่า
อืม
ปล่อยให้สู่อ่า
ให้พี่น้องได้
ให้พี่น้องรับชมรับฟัง
ได้ชมแล้วเนาะ
สอง ผลงานอ่าก่อนล่ำนะครับก็ขอบคุณหลายๆตอนนี้ก็ ของ อ่าผู้นำทีมงานกับบ่ป๋าจักเทื่อ ก็สามแสนหนึ่งหมื่นจักอะไรสี่สามแสนสองแล้วครับพี่น้อง
กว่าวิวเนาะ
ครับก็ถือว่า
สามแสนสอง หมื่นกว่าวิว
ก็ถือว่าอ่า พึงพอใจนะครับพี่น้อง
พี่น้องก็ให้การตอบรับ
การตอบรับเนื่องจากว่า
เป็นอย่างดี
ช่วงนี้นี่ คือหมอลำที่ปล่อยออกมาเป็นหมอลำจ๋านี่นะครับสี่ขึ้นสามแสนสองนี่มันก็เป็นเรื่องที่ อ่าบ่คันเห็นใน YouTube ปานใดนะครับตอนนี้นะครับที่เป็นหมอลำจ๋าๆเลยนะครับมีเกินกับมีบ่ป๋าจักเทือนะครับที่พี่น้องให้การตอบรับมากขอบคุณหลายๆแฟนเพลงแฟนคลับนะครับเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ก่อนต่อมา ก็คือ อ่าเป็นลำขอนแก่นนะครับ หอบฝันข้ามโขง ของ ลูกสาวคำลา
อืมของคำหลาเนาะ
ตอนนี้สามแสนสองเอ้ย
แม่ หนึ่งล้าน
ล้าน หนึ่งล้านสองแสนอ่าเบิ่งมื้อเช้านี่สี่หมื่นนะครับหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นนะครับ
ครับ ก็ถือว่า
ก็ถือว่าพอใจมากๆเลยนะครับ
ระดับหนึ่ง
ขึ้น ขึ้นล้านวิวได้พอใจระดับหนึ่งนะครับ
ครับเอา
แต่ว่าคันแม่นออกงานออกหยังแล้วก็สิไต่สองล้านสามล้านไปพุ่นละครับ
ครับ ถึงสองผลงาน
สองผลงานมาที่นี่
นะครับเพลงโดยตรงเลย ก็จะมี
อ่าก็สิมี
ที่สามเลยบัด
ที่สามพระเอกเข้าดี
เนาะ
กราบพ่อแลลูกแพรัก
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะครับพี่น้องก็เหลือแต่แค่
ครับ
ไทย เอ็ม วี แล้วก็ ปล่อยให้พี่น้องได้ชมได้ซอยแช่ซอยเชียร์นะครับเพื่อกราบพ่อแลลูกแพรัก
ของพระเอกเต้
พระเอกเต้
อัตชัย
อัตชัยเพชรลำเพลินนะครับ
เพชรลำ โอ้
เนาะ หลังจากนั้น
บัดนี้ คิวที่ฮอดนี่ก็คือ
ก็ กลับมาผู้นำทีมงานนะครับก็คือแต่ว่าเป็นเพลงซ่า
เพลงซา
ซ่าแล้วก็บวก เนิบเซิง
เนิบเซิง
เล็กน้อยนะครับ
ซาแบบนี้
ซ่าสองทอนก้อนแล้วก็มา
โอ้
มา
มีหอนเนิบ
มาโยนกลางนะครับโยนเนิบกลาง
โอ้ เนิบโยน
สินะครับ
นี่คือ ผลงาน
ผลงาน
ถือว่าเป็นผลงานเพลงใหม่เลยบ่ เพลง
ไม่ครับไม่เพราะว่า
ใหม่เปิดโตของ
เปิดตัว
หัวหน้าผู้นำทีมงานโดยตรง
หัวหน้าผู้นำทีมงานฤดูกาลหกหกหกเจ็ดนะทับหกเจ็ด
ถือว่าจะเป็นเป็นโชว์ใหญ่
โชว์ใหญ่ครับโชว์ใหญ่พี่น้อง
เอาจังซี่เอาซ้อเอาเอาแบบนั้นคือให้เอาซ้อนี่
ครับ
ลองเพราะเป็นน้ำจิ้มให้พี่น้องได้ฟังจักหน่อย
ครับ
นะครับพอได้เป็นกระแสจักหน่อยนี่
ครับได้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 ครับพี่น้องได้ได้ครับ ราชินี เดินดินนะครับผลงานเพลง พรภิรดีนะครับเด้อ สวมมงกุฎเดินเด่นบนเวที คนเอิ่นราชินี ราชินีเดินดินดง ดอน กินนอนกับรถปลดชุดเพชรถึงได้พักผ่อน ชีวิตเหมือนฉากละครแฟนสะอ่อนจึงเอิ้นราชินี หลายสิบกว่าปีที่สู้บ่ถอย จากสาวนาตัวน้อยพ่อแม่คอยข้ามจนนานปี กลบความยากไร้ด้วยแรงใจแฟนหน้าเวที เก็บสิบเป็นร้อยนานปีเลี้ยงหลังเวทีอีกหลายๆคน
โอ้
เสียงคนเอิ้นว่าราชินี อาจดูดีแต่บ่แม่นรวยเด่น เป็นเพราะอยู่สู้ความยากเข็น คนเอิ้นให้เห็น เป็นเกียรติเป็นสี ราชินีราชินีลำเพลิน สวมมงกุฎเดินร้องลำงามดีเอาสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
<laughs> โอ้ ป้าน
กะ ถ้าอยู่ในน้ำเสียงออซ้อนี่มันก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งเพราะว่าเป็นผู้ชายร้องนะครับเนาะ
ผู้ชายเนาะ
คำว่าราชินีนี่มันต้องเป็นผู้หญิงเนาะ
ยิงร้อง
อ่ามันต้องเป็นผู้หญิงร้องเนาะครับพี่น้อง กะถ้าอยู่ในน้ำเสียงแม่พรนี่ผมคิดว่า เนียบเป๊ะเลยล่ะ ครับ เนียบ
ผมคือผมผมผมเบิ่งเนื้อหาสาระแล้ว
ครับ
คนร้องนี่สิบ่ถึงร้องถึงไห้กัน มันสิได้ร้องว่า
แม่นครับ
<laughs> เบิ่งแล้ว
ก็เป็นเพลงกลางนะครับพี่น้องเด้อบ่ได้เอ่ยถึงว่าอ่า
อ่าเพลงกลาง
อ่าชีวิตของผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ อ่าถ้าพี่น้องวงการหมอลำเฮาอ่า พี่น้องอ่าได้รับชมรับฟังแล้ว กะอนุญาตให้เอาไปร้อง บนเวทีได้เนาะครับเนาะพอเป็นเพลง อ่า
เพลงตลาดเพลงกลาง
เพลงตลาดเพลงกลางนี่แหละนะง่ายๆครับพี่น้อง
รับประกันว่าเพลงนี้มีคุณภาพแน่นอน
เอ่อ ก็ อันคนรับประกันก็รับประกันอยู่นะครับแต่ว่าขันไปว่าว่าต้องจังซั่นจังซี่นี่มันก็สิคือย่องอยู่ขวาง
<laughs> เออมักบ่มักกันแล้วแต่พี่น้อง
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามาก็ว่านี่ให้พี่น้องเป็นคนตัดสินผมเองผมสิน้อมรับทุก ผมสิน้อมรับทุกคำติชมนะครับ
เออ
อ่าพี่น้องว่าม่วนผมก็สิดีใจว่าม่วนนำอ่าพี่น้องว่าจังไดจังหนึงก็จังว่ากันผมก็สิพิจารณาปรับปรุงอีกของนะครับ
อืม ก็ถือว่านี่คือผลงานเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงของหัวหน้าผู้นำทีมงานพรพิรดีครับที่
ครับ เพลงใหม่อีกหนึ่งเพลง แมนครับ
จะหยิบยกขึ้นมาทำเป็นโชว์ใหญ่
ครับผม
เป็นโชว์ใหญ่ในฤดูกาลนี้นะครับ
ครับโกโก้
อ่าต่อครับหมอซอ
ครับก็คือพี่น้องสามารถเอาไปร้องบนเวทีได้นะครับเด้อ เพราะว่า อ่า ก็สิเป็นการซอยผลักดันเพลงเฮานำนะครับ
ซอยโปรโมทนั่นแหละ
ก็เป็นการซอยโปรโมทผลักดันล่ะอ่า
ซอยกัน
ครับหรือว่าเป็นเพลงที่ เขากับ หลายๆชีวิตหมอลำ โอ้หมอลำบ้านเฮาบ่แม่นมีเป็นร้อยๆวงพุ่นบ่รวมลำรวมลำสิ่งลำ
หลาย หลายหลายร้อย
เตยลำ หลายร้อยรวมลำสิ่งรวมรวมคอนเสิร์ตหยังนะครับหากพี่น้องอ่า
หลายร้อยวง
เห็นว่าเพลงนี้ อยากเอาไปร้องก็ยินดีครับผมยินดี
อืม
ราชินีเดินดินครับผม ก็ฝาก
อาจารย์ซ้อเป็นผู้ประพันธ์
ครับชอบเกษตร
พรพิรดีเป็นผู้บรรขับกล่อม
ครับร้องครับ
ขับร้อง
อาจารย์สวัสดิ์สารคามผู้บรรเลงดนตรี
โอ้
นะครับ
ยว่าธรรมดาเลย
ห้องอัดตุ้มโฮมสตูดิโอ
ถือว่า เป็นงานโชว์
ครับ
บนเวทีอีกผลงานเพลงหนึ่ง
ครับผม
ที่จะออกสู่สายหูสายตาของพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับของ
ครับ
ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินหรือพี่น้องทั่วโลกนั่นแหละ
ครับ ทั่วโลกครับผม
ทุก พื้นที่
ครับ
บ่ว่าสิเป็นภายในภาคอีสานเฮาภายในไทยเฮา
ครับ
ภายในหมองไปทำการแสดง
ครับผม
ก็สิได้เบิ่งได้ชม
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อนะครับซอยโปรโมทซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
ครับ
บ่ว่าสิเป็นทางด้านเวทีใหญ่ตอนนี้คือหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็บ่ว่าสิเป็นทางรถแห่เพชรลำเพลิน
ครับ
ที่เฮาสรรสร้างความ ม่วนความสนุกสนาน
ความมวลอ่า
ให้พี่น้องถือว่าเป็นมมหรสพ
ให้ ครับมหรสพ
ไปเสพไปงานในงาน
ครับผม
ต่างๆ
งานต่างๆนะครับ
ครับ เอาก็ถือว่ามื้อนี้นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ในบรรยากาศ ในคลิปนี้ครับผมกับอ.ซอเกษตรเพชรลำเพลินนี่ล่ะ
ครับ ครับ
บ่ว่าสิเป็นทางด้านผลงานสคริปต์การแสดงบ่ว่าสิเป็นทางด้านโชว์หลายๆผลงานตั้งแต่เพลง
ครับ
เพลงแรกครับเพลงเปิดโตเพลงใหญ่
เพลงใหญ่
นะครับแล้วก็เพลง
ครับ
บ่ว่าสิเป็นศิลปินพระเอกนางเอกพุ่นล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ผู้นำทีมงาน
นำทีมงาน
บ่ว่าสิเป็นโชว์วัฒนธรรม
โชว์วัฒนธรรม
บ่ว่าสิเป็นทั้งเพลงปิด
เพลงโชว์อ่าลำเพลินหลายหลายยุค
ลำเพลิน นี่
อ่าหลายหลายยุคนะครับพี่น้อง
ให้พี่น้อง
ฝากพี่น้องนำ
ได้ ติดตามทาง บนเวที
ครับ
นะครับทางงานโชว์บนเวที
ครับผม
ฉะนั้นแล้วก็ซอยกันเด้อพี่น้องซอยเชียร์
ครับ
ซอยผลักดันซอย
ครับ
สนับสนุนด้วยความฮักความเมตตาจากพี่น้องล่ะเฮาจังสิเดินหน้าต่อไปได้
แม่นครับพี่น้อง
ครับผมฉะนั้นแล้วมื้อนี้ผม
ครับ
ก็มา บรรยายมาเว้ามาจาในคลิปนี้
ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกับคงสิเอาเล่ามาจากพี่น้องไปในคลิปนี้ครับ
ครับ
ผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
ซอเกษตรเพชรลำเพลินพอกันไหมครับพี่น้อง
ในในคลิปหน้า
ครับ
นะครับก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปมีแต่สิ่งดีๆกับพี่กับน้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม